เสียงมันก็กระชากตามลักษณะของการเชื่อม เพราะไฟมันไม่พอ เหลือเหล็กซีเหล็ก ระแนงเหล็กตัวนี่แหละที่จะต้องหาศรัทธาเจ้าภาพช่วยซื้อถวายอีก จะต้องได้ใช้อีกประมาณ 20 กว่าเส้นนะ อาจจะอยู่งบประมาณ 3-4-5 พันนี่แหละ ประมาณนี้ หลังนี้อาจจะรู้สึกสูงโปร่งเป็นรูปแบบทรงไทย อะไรเนี่ย ดูโยมดูสิ ออกยูทูบนะเนี่ย เณรยิ้มดีๆ หน่อย เมื่อกี้ใครมาเมื่อเช้า
แม่
แล้วทำไมไม่เอาซองผ้าป่าให้แม่บ้าง อะ โทรบอกให้มารับไปเลย สัก 50 ซองเล็ก เข้าใจไหม เออ ตอนกฐินก็ไม่ได้บอกไม่ใช่เหรอ นั่น โอ้ย มีลูกชาย ถ้าสมัยแต่ก่อนเขาบอกว่าเอายืมคางไปไถนาหน่อย คางมันแหลม มีแต่พวกหน้าแหลมๆ ทั้งนั้นเลยโยมดูสิ หน้ายาวอย่างอะ หัวคันไถ เนี่ย มีแต่พวกหน้ายาวๆ อ้าว บรรยากาศหนาวปีนี้สดชื่นนะคุณโยมนะ ก็ฝากงานเทศกาลสวดมนต์ข้ามปี วันที่ 1 วันที่ 31 ธันวา ถึงเช้าวันที่ 1 มกรา ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ข้ามปีกันที่วัดป่าเมืองเก่าที่ลานธรรมตรงนี้คุณโยม แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็วันที่ 7 มกรา ทำบุญในเนื่องในวันบูรพาจารย์ อันนี้เครื่องเสียงอยู่ใกล้ๆ ก็จะได้ยินเสียง แต่เครื่องเสียง เสียงพูดจะไม่ได้ยิน พาเดินออกมานิดหนึ่งนะ วันนี้ก็ดูบรรยากาศช่วงเช้าที่วัดป่าเนี่ย ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นลานธรรมปฏิบัติธรรม ตรงนี้ก็ทำเป็นที่นั่งบรรยายธรรมะ หรือนั่งพาสมาธิคุณโยมตรงนี้แหละ ก็ขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายนะ สองงานติดๆ กัน วันที่ 31 ธันวาถึง 1 มกรา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็อีกงานหนึ่ง งานวันบูรพาจารย์วันที่ 7 มกรา ทำบุญตักบาตร ถวายทักษิณานุปทานแด่บูรพาคุณครูบาอาจารย์ ภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน 59 รูป คุณโยมก็ขอเรียนเชิญที่วัดป่าเมืองเก่า วันนี้ก็เป็นวันดีด้วยนะ เป็นวันพระ ก็ได้ถือโอกาสแจ้งข่าวให้ท่านสาธุชนได้รับทราบกันตามนี้ บรรยากาศที่วัดป่าเมืองเก่าตอนนี้ก็หน้าหนาวก็ดูดีคุณโยม บรรยากาศถือว่าใช้ได้เลยแหละ ไม่หนาวเกินไป ไม่ร้อนเกินไป บรรยากาศสวยงาม อันนี้คือรอบบริเวณสวนปฏิบัติธรรมนะ ก็ขอจบเคสนี้ EP นี้แต่เพียงแค่นี้นะ สาธุ สาธุ เดี๋ยวเจอกันใหม่